พ่อแม่เหยื่อบัสมรณะ ยี่สิบสาม ราย โศกเศร้า สุดอาลัย ทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศล ครูนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี ณ บริเวณหน้าเสียรังสิต จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี สำหรับในพิธีประกอบไปด้วยกล่าวอาลัยแด่ผู้เสียชีวิตพิธีกรรมทางศาสนา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ บังกุศลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิต พิธีสวดส่งดวงวิญญาณ พระสงฆ์เจริญบทสวดส่งดวงวิญญาณประธานในพิธีและผู้แทนครอบครัวของผู้เสียชีวิต ร่วมกันถวายผ้าบังสกุล และถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิต พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีและผู้แทนครอบครัวของผู้เสียชีวิต ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตค่ะและในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ญาติเดินทางเข้าไปจุดธูปอย่างที่เก็บรถบัสที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในอนุสรณ์สถานแห่งชาติที่อยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ จากนั้นนะคะ นายอนุทินก็ได้กล่าวถึงการเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บว่าภาครัฐก็ได้ทำทุกอย่างไปตามระเบียบ ซึ่งนายกอบจ.ปทุมธานีก็ดำเนินการอยู่เพื่อให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด จากวันนี้ไปเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดี และจะยังไม่ยกเลิกทัศนศึกษา แต่จะไปเข้มงวดกวดขันกับผู้ประกอบการขนส่งสถานที่ทัศนศึกษา ด้านนายชาดาค่ะได้กล่าวเสริมถึงการเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ดังกล่าวว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจะได้เงินประกันทั้งหมดรายละ สามจุดห้า ล้านบาท สำหรับผู้บาดเจ็บรุนแรง สาม คนที่กำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล โดยหนึ่งในนั้นอาการดีขึ้นและออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่อีกสองคนอาการยังหนักอยู่ ซึ่งก็ได้มีการระดมทุนช่วยเหลือเพิ่มเติมทั้งสามคน คนละกว่า หนึ่ง ล้านบาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ